แล้ววันนี้ครับผมกับทีมงานครับจะมาทำการแข่งเอาตัวรอดออกจากป่าโดยที่เราจะไม่รู้เส้นทางมาก่อนนะครับผมเราจะปิดตาเข้าไปในป่าลึกครับจากนั้นใครที่ออกมาจากป่าได้เป็นคนแรกจะถือว่าเป็นผู้ชนะอุปกรณ์ที่มีให้ใช้นั่นก็คือรถ ATV คนละคันนะครับจะบอกว่าเส้นทางที่เราต้องออกมานะครับต้องเป็นป่าลึกเป็นหินเป็นโคลนเป็นน้ำตกเป็นทุกอย่างนะซึ่งเราจะต้องผ่านอุปสรรคออกไปให้ได้ครับว่าเป็นงานหินมากในการแข่งขันในครั้งนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ครับผม ทุกคนเราจะหาวิธีการนะครับใครที่ออกจากป่านี้ได้เร็วที่สุดคือผู้ชนะนะครับผมแต่ต้องบอกครับว่าวันนี้ผมครับร่างกายไม่ค่อยฟิตเต็มร้อยนะเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะครับผมรถเบรกไม่อยู่แล้วก็ต้องไปรักษาตัวอยู่แล้วตอนนี้นะครับสู้ตายครับผม
สบายดีว่ะนิ้วเต็มร้อยว่ะ
จะแพ้แล้วทำอ้างไว้ก่อนอ่ะแบบเอ้ยจะได้พูดได้แพ้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงเดินมาบีบทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
คือห่อแบบนี้นะจะไม่เข้า ไม่
โอเค โอเคไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วเราต้องออกให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตก
เออ รอด้วย เฮ้ยทำตายแล้ว
เฮ้ยไอ้อาร์ต
รอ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 ไปตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยกระแทกกระแทก เมื่อกี้กระแทกครับทุกคน
รอก่อนพี่รอก่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว มาเป็นที่หนึ่งครับ ครับ โคตรเสียวเลย โอ้ ข้างๆเป็นหน้าผานะทุกคนข้างๆเป็นหน้าผานะครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
ตอนนี้เราล้างท้ายแล้วทุกคน อ๋อ ไม่เห็นใครเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ทับตีนทับตีน ทับตีน
อะไรอ่ะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็วเราทับเท้าเราทับเท้า
ใครอ่ะพี่อันเหรอ
พี่บี้พี่บี้
พี่นั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมพี่นั่งก่อน
เออ เชี่ยทับตีน
เชี่ย ไหวไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอาขาข้างนู้นเหยียบก่อนพี่เดี๋ยวมันจะ งานหยาบแล้ว อีกไกลเลยอะ
จริงเหรอ โอเค ไป ไปต่อ
รอก่อนพี่รอก่อน
เขาไม่จริงจังเลยเขาแข่งกันเนี่ย มา อันตรายเล่นอะไรเยอะแยะ
โอ้เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ โอ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มาไปแล้ว เหมือนจะมาทันแล้วทุกคน มาทันแล้ว เฮ้ย เป็นไรอ่ะ รถครับไปแล้วทุกคน แซงก๊อฟแล้ว
มาแล้ววะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงเอาอะไร มึงหิวอะไร
รถกูก็ดับเนี่ย
ไปแล้ว เฮ้ย
ว้าย
ใกล้ออกจากป่าแล้วใกล้ออกจากป่าแล้ว Yeah, boy. เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจะมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจะมาเฮ้ย ได้แล้ว มาแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยเท่เท่ตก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  ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยเท่เท่ตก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 
อยากจะโยนทิ้งตัวลงนอนเพื่อลืมมันไป
รองเท้าไปแล้ว เห็นช็อตเด็ดป่ะ
ไอ้เหี้ยตากล้องสุดยอดโกโปรน่าจะจับทัน
โกโปรน่าจะเห็น เฮ้ยเท่เท่ตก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  ชนะแล้วทุกคน ที่หนึ่งครับที่สองคืออั้นครับผมที่สามกอล์ฟครับผมที่สี่มาร์คอุ้ย
มึงอ่ะเล่นเยอะ
เป็นไงคู่นี้
ไม่เมื่อกี้ไปกอบเขา
มึงเนี่ยแกล้งกูทั้งทางเลย
ผมไม่ใช่ไม่พี่แสง
ถ้ามึงไม่แกล้งกูนะเราแซงได้แล้วรถแก๊งนี้เขาอะไรก็ไม่รู้ดูมึงดูสภาพ
ไม่เอาตรงๆว่ารถผมมาช้าเว้ยแล้วทีนี้พี่ก๊อฟรถโคตรแรงอ่ะผมต้องพยายามบังบังเขาไว้ไง
คือรถกลัวดับบ่อยแล้วมึงแกล้งกูกูก็ดับไอ้อ่ะมึงก็จอดอ่ะมึงก็จอดมึงดูดูเสื้อมึงดูสภาพมึงเลย
ผมหันไปมองเขาศพว่าผมทิ้งห่างแล้วหันไปปุ๊บโผล่เฮียโผล่ข้างหน้าโอ้โหแบบ
ไอ้เหี้ยเข้าเข้าข้างทางอ่ะ
ไม่เชื่อแล้วเขาเข้าข้างทางแล้วผมเข้าไม่ได้แล้วอ่ะมันถึงแล้วอ่ะ
ของผม
ไม่มี
ไม่ได้แข่ง
ยังไม่ได้แข่ง
ว่าจะหงายท้องลุงเขาโคตรซิ่งเลย
และอยากให้ครั้งหน้าครับผมพวกเราไปแข่งเอาตัวรอดที่ไหนครับผมก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดยิ้มยิ้มกันด้วยนะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว